สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับไพ่ยิปซี วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่ Four of Pentacles ไพ่ใบนี้มีความหมายหมายถึงการหวงป้องกันรักษาสิ่งที่มีค่าของตัวเอง การกัก การไม่เปิดเผย เปิดใจ ชายที่มีลักษณะเป็นเศรษฐี ทั้งกอดและเหยียบเหรียญของตัวเองไว้ ป้องกันไม่ให้ไปไหน ไพ่ใบนี้ถ้าให้พูดถึงเรื่องการเงิน ก็อาจจะหมายถึงความหวงสิ่งของ ความงกได้ ตัวเหรียญนี้นอกจากเงินอาจหมายถึงสิ่งของอื่นๆ บุคคลหรือสิ่งที่เป็นนามธรรม เช่น ความรัก ความคิด ก็ได้เช่นกัน ดังนั้นการตีความว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการหวงอะไร ก็ต้องดูบริบทสถานการณ์หรือไพ่ใบอื่นประกอบ และเนื่องจากไพ่ใบนี้มีการหวงเหรียญไว้ถึง4อัน ซึ่งเลข4เป็นเลขแห่งความเสถียรมั่นคง มันก็หมายความว่า ลักษณะคนในไพ่เป็นพวกไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง อาจเป็นแนวอนุรักษ์นิยมก็ได้ หรือจะมองว่าเลข4คือมีเยอะ อาจจะมีตัวเลือกเยอะ แต่กักไว้หมดทุกทาง ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปของอาจารย์นะคะ และชอบที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับไพ่ยิปซี ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ